สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ MaNeko Hobby Channel กันนะฮะแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมจะมาพูดคุยหลังจากที่ได้ทำสีของ Gundam Exia Repair ร่างที่ 3 สเกล MG หรือ Master Grade เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้เสร็จก่อนเดือนเมษา ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็เจออุปสรรคต่างๆฮะเจอนู่นเจอนี่แล้วก็ทำทำหยุดหยุดอีกนะฮะก็เลยแบบว่าโอ้โห พอหยุดทำแล้วเนี่ย ก็ลืมว่าเอ๊ะทำถึงไหนแล้วนะลงสีโทนไหนไปบ้างแล้วนะคือแบบลืมมาเยอะเลยอ่ะนะฮะแล้วก็ตอนที่แกะชิ้นส่วนออกมาทำสีเนี่ย ก็มีชิ้นส่วนเดือยหักแกนหักหลายหลายชิ้นเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรกของผมด้วยนะที่แบบ เวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยชิ้นส่วนหักหลายชิ้น ปกติคือไม่เยอะขนาดนี้อาจจะมีชิ้น2ชิ้นอ่ะพวกเดือยเล็กๆอ่ะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเจอหลายตัวเลยนะฮะก็เลยแบบว่า แบบเกือบหมดกำลังใจอ่ะนะฮะพูดตรงๆเลยคือเกือบหมดกำลังใจ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับแต่ก็อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นี้ว่าทำทำหยุดหยุดก็เลยจำเรื่องของโทนสีไม่ได้นะฮะก็อาจจะไม่ได้พูดถึงว่ารายละเอียดมีสีอะไรบ้าง แต่ว่าแบรนด์ที่ใช้ยี่ห้อที่ใช้ก็จะมีของไกอากับมิสเตอร์คอบบี้แต่ละสีอาจจะมีแบ่งเป็น2โทนนะครับอย่างเช่นสีขาวนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะดูแบบขุ่นนิดนึงตรงกลางก็มองนะฮะส่วนหน้าผากเนี่ยตรงเขาของมันเนี่ยก็จะขาวขาวสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ขาวสว่างอ่ะนะครับแล้วก็ที่ไหล่นะครับเนี่ยที่ไหล่ก็จะเป็นสีเงินนะครับสีเงินเลยโทนน้ำเงินก็จะมี2โทนมั้งนะครับตรงอย่างเช่นหัวไหล่โทนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็อีกโทนหนึ่งก็จะดูเข้มเข้มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สีแดงสีแดงก็จะมี2โทนนะครับเอาตรงเป้ามันก่อนตรงเป้าตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบสีเมทัลลิกจะดูเข้มนิดนึงนะครับส่วนตรงด้านข้างตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสีแดงสดเลยนะฮะ แล้วก็ ตรงไหนอีกนะ สีม่วงจะมี สีม่วงอยู่ตรงนี้นี่ฮะตรงหน้าแข้งตรงนี้ทำเป็นสีม่วงเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตรงแขนด้วยตรงนี้ นี่ฮะส่วนสีเดิมๆนะฮะสีเดิมๆที่ไม่ได้ทำก็จะมีตรงมือตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าสีขาวตรงนี้ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็ไม่ได้ตัดเส้นด้วยตรงนี้แล้วก็ตรงด้ามดาบของมันตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเดิมๆเลยนะฮะ โครงในนะครับโครงในครั้งนี้เนี่ยผมอยาก หาสีที่ว่าเป็นแบบสีพวกสีเมทัลน่ะสีเหล็กอ่ะนะครับก็ได้เป็นสีดำแบบพวกโครงเหล็กมาก็คือตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นสีดำแบบโครงเหล็ก ตรงนี้ก็ เริ่มถูกใจแล้วนะคือหาสีแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ <laughs> นะครับส่วนโครงจุดอื่นๆอย่างเช่นตรงแขน ตรงนี้เดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงเรื่องของเวลาเสียดสีแล้ว ชิ้นส่วนมันจะหักอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้ทำพวกสีโครงในนะฮะ ทำแค่บางจุดนะฮะ พวกขาก็เหมือนกันขาเนี่ยเดิมๆเลย อันนี้เดิมๆสีเทาเดิมๆเตาเก็บพลังงานตรงเนี้ยนะครับ ก็สีเดิมๆนะฮะ มีแต้มสีนิดนึงมั้งเนี่ยแต้มสีนะครับ แต้มสีไอ้ตรงเนี้ยตรงตัวล็อกอ่ะเป็นสีเขียวนะครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแต้มสีเขียวนะฮะ ส่วนไอ้ตรงเตาพลังงานเนี่ยก็จะเดิมๆตรงนี้นะครับ เนี่ยจุดด้านในก็จะมีแบบทำสีโลหะสีเงินสีทองอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ทำเป็นสีทองตรงนี้นะครับ ฝ่าเท้าก็ใช้เป็นสีดำโครงเหล็กมั้งตรงเนี้ยนะครับ ไม่ <laughs> พอทำสีแล้วไม่ค่อยอยากจะขยับตัวหุ่นสักเท่าไหร่นะฮะโอเค เดี๋ยวอาจจะไปเน้นเป็นภาพนิ่งก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนที่หลุดง่ายตอนนี้เนี่ยนะครับหลวมๆหลุดง่ายก็จะมีไอ้ตรงหัวไหล่ไม่ใช่หัวไหล่ครับ ตรงข้อศอกตรงนี้อันนี้ทำเป็นสีเงินเนี่ยข้อศอกอันนี้ทำเป็นสีเงิน มันโดนแสงก็เลยดูเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่นะเนี่ยข้อศอกสองข้างตรงเนี้ยหลุดง่ายนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของโทนสีนะครับไอเสาอากาศด้านหน้าตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนหักนะครับตอนทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวหยิบมาให้ดู เสาอากาศที่ติดตรง body เนี่ยฮะมี2ชิ้น ผมก็ทำหักตอนที่ทำสีเสร็จแล้วกำลังจะประกอบเข้าไปในตัวหุ่นนะครับ ก็ลองขยับดูฮะแล้วมันหลวมๆก็เลยแกะออกมาเช็คอีกทีนึง ปรากฏว่าตอนแกะก็คือหักเรียบร้อยเลย แล้วก็พวกอุปกรณ์ก็มีทำสีไว้เกือบทุกชิ้นเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น GN Base ก่อนนะครับ ก็จะมีทำสีไอสีขาวอันนี้ทำนะครับมันจะออกเป็นขุ่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงใบมีดทำเป็นสีเงินนะครับ ของเดิมมันก็จะเป็นสีเงินอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันยังเงินแบบไม่ค่อยถูกใจเราอะนะครับ ส่วนไอ้โครงในตรงนี้เนี่ยคนละสีกับไอ้โครงในที่ทำตรง body คนละสีกัน อันนี้จะออกเป็นสีดำอันนี้จะออกแบบ กึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งเป็นทองแดงแต่ก็ไม่ใช่อ่ะผมจำชื่อสีไม่ได้ละนะครับ แล้วก็มีสีม่วงนะฮะ แล้วก็สีขาวด้ามจับอันนี้เป็นสีเดิมๆตรงนี้เดิมๆนะฮะ ส่วนอันเล็กอันนี้ก็ทำแบบเดียวกัน แล้วก็ที่โล่นะครับก็จะมีสีขาวนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีโครงในนะครับ สีโครงในก็จะทำไปจนถึงชิ้นด้านหลังของมันด้วยนี่ฮะ แล้วก็ตัดเส้นอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ GN Base หรือว่า GN Sword วะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกจำชื่อไม่ได้นะ ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ทำสีคล้ายๆกับ ตรงโล่เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีสีขาวสีขาวที่ทำนะครับ สีน้ำเงินทำเหมือนกัน แล้วก็สีโครงในนะฮะ แล้วก็ตรงใบมีดอันนี้ก็ทำเช่นเดียวกัน แล้วก็นิดนึงก็คือไอตอนที่เราติดดีคอน้ำใบมีดตรงนี้เนี่ย แผ่นมันค่อนข้างที่จะยาวมากครับ มันเป็นแผ่นที่แบบยาวๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราลากเนี่ยค่อยๆลากนะครับ อย่าลากแรงเกินไป เดี๋ยวมันจะขาดนะฮะ โอเค อ๋อแล้วก็มีทำสีเงินตรงนี้อีก จุดหนึ่งด้วยนะครับตรงที่คล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ กระบอกปืนอะตอนที่มันเปลี่ยนเป็นโหมดปืนอะตรงเนี้ยนะครับทำตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านในตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งสีเงินนะฮะแล้วก็อันนี้เดิมๆตรงข้อต่อจุดขยับตรงนี้จะเป็นของสีเดิมๆของมันนะฮะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ GN Long Rifle นะฮะอันนี้ก็จะทำสีแบบเหมือนกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆนั่นแหละก็คือจะมีสีน้ำเงินสีโครงในนะครับตรงปากกระบอกปืนตรงนี้ก็ประมาณว่าเป็นสีทองสีดำเนี่ยนะฮะตรงนี้ปากกระบอกปืนนะครับส่วนไอ้ตรงเคลียร์ใสตรงเซ็นเซอร์ของมันอันนี้ก็จะเป็นสีแบบเดิมๆนะฮะ ส่วน decal ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น decal แบบน้ำใช่ไหมตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะติดเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับแต่พอติดไปนิดหน่อยแล้วมันเริ่มเพลินครับก็เลยติดหมดเลยนะฮะเนี่ยกากบาทหมดเลยทุกชิ้นนะครับติดหมดเลยเหลือด้วยนะครับก็เอาไว้ใช้กับตัวอื่นๆต่อก็ได้นะครับเนี่ย หลังจากที่ได้ทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีความคิดเลยว่าถ้าทำสีตัวต่อไปนะฮะก็อาจจะทำตั้งแต่แรกๆไปเลยก็แล้วกันเนอะอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบเสร็จแล้วเรายิ่งเป็นสเกล MG ด้วยชิ้นส่วนโครงในมันเยอะไงเวลาเราแกะออกมาเนี่ยอาจจะมีเสี่ยงเรื่องของเดือยหักแบบนี้แหละนะครับก็เลยคิดว่าถ้าตัวต่อไปก็คงทำตั้งแต่แรกๆไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะได้ทำสีหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้นะครับคุณภรรยาก็เริ่มท้องแก่แล้วนะครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษหน่อยช่วงนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาด้วยเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับขนาดทำตัวนี้เนี่ยหยุดหยุดทำทำไปเนี่ยก็ยังลืมเลยครับว่าเอ๊ะ ทำไปถึงไหนแล้ววะอันนี้ลงสีไปแล้วหรือยังวะบางทีแบบวางจนแบบฝุ่นมันก่ออะนะฮะก็เลยแบบว่า ตัวถัดไปอาจจะไม่ได้ทำสีแล้วก็ได้นะอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่มั่นใจนะครับอาจจะประกอบดิบอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูอารมณ์ก่อนว่าอารมณ์ช่วงนั้นเป็นยังไง ส่วนใครที่ยังไม่ได้ประกอบตัวนี้นะครับก็แนะนำนิดนึงว่าเรื่องของตรงแกนกับพวกจุดขยับต่างๆอ่ะผมจำไม่ได้ว่าตอนที่ผมประกอบตัว Type F เนี่ย จุดขยับมันแน่นหรือเปล่าแต่ตอนประกอบตัวเนี้ยรู้สึกว่าจุดขยับมันแน่นเกือบทุกจุดเลยขนาดยังไม่ได้ทำสีนะตอนที่ประกอบดิบอะแล้วก็ขยับอะตามหัวเข่าตามข้อศอกมืออะไรพวกเนี้ยมันดังเอียดเอียดเอียดตลอดเลยขนาดว่าลงวัสลีนไปแล้วอ่ะมันก็ยังรู้สึกยังเสียดสีแล้วก็แน่นมากนะฮะยังไงก็ระวังกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้จัดท่าโชว์มากมายนะครับก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้อย่างเดียวก็แล้วกันนะครับพอทำสีเสร็จแล้วก็จะไม่ค่อยกล้าขยับอะไรมากแล้วนะฮะเน้นยืนโชว์อย่างเดียวนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย